ถ้าคุณแม่เดินตามไปนะ พี่เขาไปให้ตำรวจแล้วเนี่ย
ไหนโทรศัพท์
อะไร
ยืมหน่อย กดเข้าดูหน่อย
ร้อนอ่ะ นั่งใต้นู้นร้อน นั่งใต้นู้นปะ ร้อน ว่าไป ถือมานี่ลูก มา
ซื้ออิหยังกัน
สิบ่ซื้อผักเกษตร
แม่วันอยากได้อ่ะ
เอ้า อันนี้ของแซ่บ
กูดีของเยอะนะ
กล่องครับ
นี่จะเป็นจำยางเดียว
ขอบคุณครับ
ได้ก็หล่นเลยนะ
สวัสดีครับผมภูมิใจเสนอนะครับ เดี๋ยวมากัน ขนมไทยผมทำใหม่ทุกวัน ขนมชั้นขนมตาลเปียกปูนเดี๋ยวขากลับแวะมานะครับ
ได้ครับได้
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ตลาดหลวงปู่ทวดอยุธยานะครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวยังไงก็แวะหน่อยนะ
แกไม่ยายสามถ้วย 100 ค่ะ มานั่งก่อนได้เลยนะคะ ไปให้เขาใหม่ๆกันเลยนะคะ
จ่ายยังคุณยาย
ว่าสิว่านี่ล่ะว่าสิเอาบักอะโดนี่ไหม เขาเรียกจังไดซั่นเด้
อันนี้ 50อันนั้น60
เอา
ได้ค่ะ
เอาอย่างเงี้ยมันกินได้ไหมคะแม่
มันต้องนิ่มก่อนเนาะ
นิ่มๆทานอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยสองลูกเนี่ยทานได้หมด
หมดยังครับ
ยัง แป๊บนึง
ไปเห็ดจ้า
อ้าววันนี้แม่ไปกินร้านอาหารเหรอ
ขนม ทอง เอาทอง
กล่องละ25ค่ะ
อันนี้นะครับ เออลองดู เท่าไหร่จ๊ะ
50จ้า
กินแล้วแม่ก็กิน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
มัน อันนี้ก็เอาใหม่ดีกว่า เต็ม
อยู่ข้างบนมั้ง
อันนี้ไม่เป็นเป็น
เลือกเป็นบ่ล่ะ
ไม่เป็น เลือกไม่เป็น
แต่นะอย่างนั้นได้ค่ะ
อันนี้ค่ะเอาสามลูกพอ
อย่างนี้ได้ แต่ถ้ามันบุ๋มดำอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจ
ตลาดหลวงปู่ทวดนะครับทุกคนที่อยุธยา
เสีย
อืมลูกมันเริ่มเทิมเลย
นี่เลยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
ขนมขนม
น้องกล้องสามเกลือข้างหลังจ้า
สวัสดีครับ
หม้อแกงไหมคะ แถมถ้วยพร้อมฝากลับบ้านเลยนะคะ
เลือกเลยพี่
เอาไอ้นี่ครับ
เชิญเลยค่ะพี่รับอะไร
ยินดีต้อนรับครับผม
ขนมตาลครับ
25 บาทที่ขนมตาล
อ๋อ
จะซื้อแนวตั้งหรือซื้อแนวนอนดีฮะ
สีดำน้ำตาล
ฮะ
จะซื้อแนวตั้งหรือซื้อแนวนอนฮะ
เป็นยังไง
ถ้าแนวตั้งก็ได้ทั้งหมดทั้งตั้งเลยฮะ
อ๋อ
เอาอะไรคะ
กี่กล่องครับหนึ่งกล่อง
เอากล่องหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะปากหม้อก็
อ่ะอันนี้ด้วยครับนี่
25 บาท2 กล่อง50 บาทพี่
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเท่าไหร่เอ่ย
ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนฮะ
เป็นเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมกดดันลูกค้าไปหรือเปล่าไม่นะ
จ้ะ
<laughs>
ไม่น่าถาม
ไม่ตอบเลยด้วย
แป๊บหนึ่งนะครับ5 เหรียญ
ค่ะ
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านสู่ตลาดหลวงปู่ทวดครับ
โอ้ยหลงยาก
มาเลือกมาดูก่อนได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถูกใจจะได้อุ่นกัน พี่ๆครับ ขนมไทยโบราณ ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ
มันติดของ
เรามีเวลาทั้งวันอีกครึ่งวันพี่
มันติดของ นี่จ้ะขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับนี่พี่
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <chuckles>
มีนะคะ
เอาไส้ ขายยังไงนะ5 ชิ้นเนาะ5 ชิ้น60เอา พริกเผา1ก็ได้ครับ สับปะรด2ถั่วเหลือง ถั่วเหลือง2
โอ้มาห่อเลยเนี่ย นี่ถั่วเหลือง นี่ถั่วเหลือง
ไม่เป็นไรครับ
นี่
พี่ครับเอาแบบรวมๆกันเลยแล้วก็จับใส่ถุงพลาสติกเลยไม่ต้องใส่กล่องใส่อะไร
เราไม่ต้องใส่กล่องนะ
ใช่ครับใช่ไม่ต้องทำสวยๆ
ไม่ต้องมาห่อเลยไง
ครับ ไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อครับ <laughs> เดี๋ยวก็กินแล้ว กว่าจะ
ได้จ้ะ
ลดโลกร้อน <chuckles> นิดหนึ่ง
อยากร้องไห้
ลดนิดเดียว
อืม
เอารวมๆกันแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็จบเลย
ได้
น้องนี่ไม่ยุ่งยากดี ยายตาก็ไม่ดีด้วยเหมือนกันเนี่ย
อาเทลงมาเนี่ย
อ๋อนี่
ไม่ซีเรียสใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาแบบนั้นแหละเดี๋ยวก็กินแล้ว เอาอันอื่นกล่องเกิ่งอะไรห่อไปก็
เราทอดกันใหม่ๆพี่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ อืม ตรงนี้มันย้อนแสง เห็นไหม ก็มีที่นั่งให้ด้วยนะครับ สำหรับซื้อของกินแล้วก็มานั่ง กินอะไรกัน ว้ายทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะฮะ ฮะหนูกินอะไรคะ
อ่ะหนูกินนี่กัน
ฮะ
เกะใส่นี่ใส่น้องกินหน่อยฝอยทอง
ว้ายทำไมกินอย่างนั้นอะคะ
เก็บฝอยทองน้องกินหน่อยลูก
เดี๋ยวว่า เอา
เดี๋ยวชิมฝอยทองดูค่ะเหมือนสายไหมเลย
ว่า ว่า
แต่
ชิมฝอยทองดู
ชิมดู
น้ำเอาไว้กิน
ไปล้างมือหน่อย ล้างมือหน่อยเลอะ
ซื้อมาเอามาล้างมือ
เปิดให้หน่อย
แบ่งครึ่งให้น้องลูก
ยุงกัด
แบ่งครึ่งให้เขาเดี๋ยวเขาไป
อ๋อครับได้
เอาให้เขาดู ให้เขาเยอะจังเลย ก่อนเดี๋ยวก็เทหมดขวด
อะไร
ด้ามลงอ่ะ
โอ้
แม่บอกแล้ว
ยังเลอะอยู่เลยอ่ะ
ไม่ต้องล้างแล้ว
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วว่าเอาไว้กิน เดี๋ยวป๊าป๊าเผ็ดป๊าป๊าหิวน้ำ
ไม่หมดแล้ว
เอาจิบ
ไม่กิน
อร่อยมากนะชิมดูหวาน
ให้อะไรอ่ะ
มาได้นะครับทุกคนที่นี่อยุธยานะครับตลาดหลวงปู่ทวด นี่เดี๋ยวให้ดูหลวงปู่ทวด เห็นไหม ไม่คะ
อยากออก
ฮะ
อ่า
ที่นี่ที่ไหนคะ หืม สนุกไหมคะมาเที่ยว
มาไม่ใช่ ไม่ใช่พีวันนี้พี
ฮะ
วันนี้พี
วันนี้ฟรีอะไร
อ๋อ ปีอะไรคะ โอ้ยทำไมปากเลอะอย่างนั้นนะคะ หืม กินอะไรคะกินอะไรอยู่ ไปว่ากินอะไรคะ
บอกไปนะคะฝอยทองค่ะบอก
ฝอยทอง
เพื่อนๆสิคะไอวา
นี่หนูมาเที่ยวตลาดหลวงปู่ทวดมาได้นะครับทุกคน
อร่อย
เอาให้เพื่อนๆดูสิ
ที่อยุธยา
ฝอยทองเป็นยังไง
หนูไปได้อีกหนูจะกินนี้
โอ้ยเจ้าหญิงทำไมเซอร์อย่างเงี้ยคะแดดร้อนหมด อืม ว้าย ไม่ ที่นั่ง ตลาดของซื้อของขายเยอะเลยนะครับ กินเอว่ามันหกแล้วนะไหนยังไม่กินเลย bye bye ทุกคนก่อนเร็ว bye bye ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน ยกมือยังไงคะ ไหนยกมือสองมือ ค่ะขอบคุณนะคะ
โลนะ
มาเที่ยวกันได้นะคะทุกคนที่ตลาด หลวงปู่ทวด โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เอา
เขาไม่เด็กได้
หยมหยมหยม
ไม่เหลือให้เพื่อนๆกินเลย
ไม่เหลือเลยเหรอคะ อร่อยไหมคะ
ผัก
หืม ไม่ใช่ผัก
อะไรอ่ะ
บ๊ายบายต่อบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย